การที่เราจะรักษาให้ความสุขความสำเร็จและสิ่งที่ดีที่เราได้รับในชีวิตของเราปรากฏในชีวิตของเราและคงอยู่ยาวนานตราบนานเท่านาน เราจะมีวิธีทำได้อย่างไรมาฟังกันค่ะ อย่างที่เราทราบ พวกเราเป็นสนามพลังงาน และสรรพสิ่งก็เป็นสนามพลังงาน เราและผู้คนต่างเชื่อมโยงกันด้วยสัญญาพลังงานที่เคยสร้างการกระทบรับส่งถึงกัน หากเราต้องการให้สิ่งใดปรากฏคงอยู่ในสนามชีวิตของเราต่อไป เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องส่งพลังงานดีออกไปเชื่อมโยงกับสิ่งนั้นกับคนนั้น คนจะปรากฏขึ้นในสนามชีวิตของเราตามคุณภาพพลังงานดีที่เราใช้เชื่อมโยงกับเขากับสิ่งนั้น และตามรูปแบบการกระทบที่เคยสร้างให้เกิดขึ้นจริง คนจะปรากฏขึ้นในสนามพลังงานของเราตามคุณภาพพลังงานที่เคยสร้างการรับส่งถึงกัน และมีพฤติกรรมต่อเราตามรูปแบบการกระทบที่เราเคยสร้างผลกระทบต่อชีวิตของเขา เราคือผู้รับผลของพลังงานที่เราสร้างทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นหากเราต้องการเชื่อมโยงกับสิ่งใดให้ดี เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องส่งพลังงานดีไปเชื่อมโยง ผ่านวิธีคิดที่ดีต่อสิ่งนั้น ต่อคนนั้น ต่อคำพูดที่ดี การสื่อสารบนพลังงานดี และสร้างการกระทำที่สร้างให้ชีวิตของกันและกันดี การกระทำที่ปล่อยแต่พลังงานดีถึงกัน เมื่อเรามีการเชื่อมโยงด้วยสัญญาพลังงานดี ด้วยห่วงโซ่พลังงานคุณภาพดี คนที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา เขาก็จะยังคงปรากฏขึ้นในชีวิตของเราได้ต่อไป เพราะมีการเชื่อมโยงพลังงานดีต่อกัน และสิ่งนั้นความสำเร็จนั้นก็สามารถคงอยู่ในสนามชีวิตของเราได้ต่อไป เพราะเรามีการส่งพลังงานดีไปเชื่อมโยง สิ่งใดๆก็ตามที่เราไม่ใส่ใจ สิ่งใดๆก็ตามที่เราไม่สนใจ มันจะค่อยๆจากเราไป เพราะว่ามันไม่มีสายใยของความผูกพันทางใจ มันไม่มีสายใยของการผูกพันด้วยการปฏิสัมพันธ์กันบนพลังงานดี เมื่อพลังงานมันส่งผลจบ มันก็จะค่อยๆผละออกจากกันไป ส่งผลให้เราต้องจากใครบางคน เพราะเราไม่ได้เชื่อมโยงไว้ หากเราอยากจะเจอเขา เราจะส่งพลังงานดีไปเชื่อมโยง ด้วยการติดต่อ พูดคุยกันดีๆ หรือทำสิ่งดีๆให้ต่อกัน เขาก็ยังจะปรากฏขึ้นในสนามชีวิตของเรา ความสำเร็จก็เช่นกัน หากเราไม่ได้รักษาความสำเร็จด้วยการใช้ความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง ความรอบคอบในการสร้างชีวิตที่ดีบนพลังงานดีอย่างต่อเนื่อง เราไม่ได้สนใจใส่ใจต่อหน้าที่การงานที่เราทำ เราไม่ได้สนใจใส่ใจที่จะสร้างความสำเร็จอย่างเข้มข้นที่เราต้องการความสำเร็จนั้นมา ความสำเร็จที่เราเคยมี มันก็จะค่อยๆเสื่อมคลายไปในที่สุด ความสำเร็จจะยั่งยืนและเติบโตขึ้นได้ต่อเมื่อเรามีความตั้งใจ มี intention มีจิตตั้งต้นที่ดี ที่เราต้องการสร้างความสำเร็จที่ดี ด้วยการพัฒนาตัวเองและทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราสร้างความสำเร็จได้บนเส้นทางแห่งการสร้างพลังงานดี สิ่งใดก็ตามที่เราไม่ได้ใส่ใจจะจากเราไป และสิ่งใดก็ตามที่เราส่งพลังงานลบไปทำลาย ในที่สุดเราก็จะไม่ได้รับสิ่งนั้นเช่นกัน หากเรามีคนที่ดีอยู่ในชีวิตเรา แต่เรากลับไม่ใส่ใจ ไม่เห็นค่า ไม่ดูแล ไม่พูดจาดีๆด้วย ไม่ทำดีกับเขา วันหนึ่งเขาก็จากเราไป และหากเราทะเลาะเบาะแว้งกัน คิดลบต่อกัน หรือพูดไม่ดีถึงกัน ทำไม่ดีต่อกัน มันจะเป็นแรงผลักออกจากกัน แต่เชื่อมโยงกันบนพลังงานลบ รอให้พลังงานส่งผลอีกเมื่อไหร่ มันก็จะกลับมาเชื่อมโยงกันบนพลังงานลบ ปรากฏขึ้นในสนามชีวิตของกันและกัน ผ่านขั้วพลังงานลบที่สร้าง และปรากฏขึ้นในสนามชีวิตของกันและกันตามรูปแบบการกระทบที่เคยสร้างกระทบถึงกันบนขั้วพลังงานลบที่มีการสร้างการกระทบรับส่งถึงกันในแต่ละสนามพลังงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นพลังงานลบที่เกิดจากการทะเลาะเบาะแว้ง พลังงานลบที่เกิดจากวิธีคิดลบที่มีต่อกัน พลังงานลบที่เกิดจากการพูดลบ การทำสิ่งไม่ดีถึงกัน จึงเป็นพลังงานทำลายความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นตัวที่แยกความสัมพันธ์ทำให้ผละออกจากกัน แต่มันไม่ได้จบกันด้วยดี การจบกันด้วยดีมันคือการจบบนความสัมพันธ์ที่ดี จบลงด้วย peace of mind ที่ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันบนพลังงานดี และต่างฝ่ายต่างเลือกที่จะอยู่เป็นอิสระ หรือเลือกที่จะเชื่อมโยงกันต่อด้วยพลังงานดี มันคืออิสระของการเลือกบนเส้นทางแห่งการสร้างชีวิตที่ดีบนเส้นทางแห่งพลังงานดี แต่หากเราจบกันหรือไม่ดีต่อกันด้วยพลังงานลบ มันจะไม่ได้เป็นการจบอย่างแท้จริง พลังงานลบมันยังฝังขั้วอยู่ในสนามพลังงานของกันและกัน แล้วแค่รอวันที่พลังงานลบมันจะทำงาน และส่งผลในวันที่ being ของเราคู่ควรที่จะได้รับผลของพลังงานลบที่เราเคยสร้างขั้วพลังงานฝังไว้ในสนามพลังงานด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราอยากให้สิ่งใดปรากฏขึ้นในชีวิตเราในรูปแบบที่ดี และปรากฏขึ้นยาวนานตราบที่เราต้องการ เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องใส่ใจ เห็นค่า ขอบคุณ ต่อสิ่งนั้น ต่อคนนั้น ต่อความสำเร็จนั้น แล้วมีความสุข มีความรู้สึกดีต่อทุกสรรพสิ่งรอบตัวที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา แล้วเราจะต้องทำการสร้างพลังงานดีเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่งรอบตัว ทุกสนามพลังงานรอบตัว ทุกคนที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา ด้วยการที่มีวิธีคิดที่ดีต่อกัน สื่อสารกันบนพลังงานดี และทำสิ่งดีๆให้แก่ชีวิตของกันและกัน เพื่อรักษาการเชื่อมโยงเอาไว้ให้ดีที่สุด ตราบนานเท่าที่ใจของเรายังต้องการเชื่อมโยงบนพลังงานดี เพื่อให้เขาปรากฏในชีวิตของเราแบบเป็นมิตรบนเส้นทางแห่งมิตรภาพของพลังงานดีได้เช่นกัน ขอให้ทุกคนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน กลับมาดูแลรักษา ซาบซึ้งขอบคุณทุกสิ่งที่มีในชีวิต ทุกคนที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดี การเชื่อมโยงที่ดีให้คงอยู่ต่อไปนะคะ
Vivian the Wisdom Queen.